แช่แข็งคนเป็นฟังดูเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์ คลิปนี้มีคำตอบ ทั้งวิทยาศาสตร์สุดล้ำ และความฝันที่อาจไม่ไกลเกินจริง
เวลาเราดูหนังไซไฟอย่างPassengers หรือ Interstellar เนี่ยนะครับ มันจะมีไอเดียเรื่องหลับข้ามเวลาใช่ไหมครับ แบบว่านอนในแคปซูลเย็นๆ รอไปอนาคต ตื่นมาอีกทีก็ โอ้โห หลายสิบหลายร้อยปีเลย มันก็อดคิดไม่ได้นะว่า เอ๊ะ นอกจอเนี่ยมันมีอะไรแบบนี้จริง ๆ จังๆ บ้างไหม หรือว่าเป็นแค่จินตนาการในหนังล้วนๆเลย
อ๋อค่ะ แนวคิดเรื่องการหลับเย็น หรือถ้าเรียกจริง ๆ ก็คือ cryogenic sleep หรือบางทีก็เรียกว่า suspended animation เนี่ยนะคะ หลักการพื้นฐานมาก ๆ เลยก็คือการลดอุณหภูมิร่างกายลงไปแบบต่ำมาก ๆ เพื่อให้กระบวนการเผาผลาญในร่างกาย หรือที่เรียกว่า metabolism เนี่ย มันช้าลงสุด ๆ หรืออาจจะหยุดไปเลยก็ได้ค่ะ คือเปรียบง่าย ๆ ก็เหมือนเรากดปุ่ม pause ให้ร่างกายชั่วคราว โดยที่ยังไม่ถึงกับตายไปจริง ๆ
โหฟังดูเหมือนหลุดมาจากหนังเลยนะครับ แต่ว่าจริง ๆ ไอเดียนี้มันก็มีที่มาจากธรรมชาติด้วยหรือเปล่าครับ อย่างพวกหมีจำศีลนานๆ หรือที่ผมเคยได้ยินมา ที่มันว้าวมากๆ คือกบบางชนิดแถวๆขั้วโลก ที่แบบพอหนาวจัดๆตัวมันแข็งเป็นน้ำแข็งไปเลยนะ แต่พออากาศอุ่นขึ้น น้ำแข็งละลาย มันก็ฟื้นกลับมากระโดดได้เหมือนเดิม
ใช่ค่ะใช่ ปรากฏการณ์ในธรรมชาติพวกนั้นนะคะที่เป็นเหมือนกับแรงบันดาลใจหรือข้อพิสูจน์เบื้องต้นว่าสิ่งมีชีวิตบางอย่างมันทนความเย็นจัดๆได้นะ แต่ว่าการจะเอามาทำกับคนทั้งตัวเนี่ยมันซับซ้อนกว่ากันเยอะเลยค่ะ ทุกวันนี้เทคโนโลยีที่ใกล้เคียงที่สุดที่เราใช้กันจริง ๆ ในโรงพยาบาลก็คือ therapeutic hypothermia อันนี้คือการลดอุณหภูมิร่างกายผู้ป่วยลงนิดหน่อยเองค่ะ อย่างเช่นคนที่หัวใจหยุดเต้น เพื่อช่วยปกป้องสมองไม่ให้เสียหายมากไป ระหว่างรอการรักษาหลัก แต่นั่นมันแค่ลดไม่กี่องศา แล้วก็ทำได้แค่ชั่วคราวนะคะ ไม่ใช่การแช่แข็งแบบติดลบเกือบ 200 องศา แล้วรอปลุกอีก100 ปี อันนั้นยังทำไม่ได้ค่ะ
อ๋อครับครับเข้าใจแล้ว คือมันไม่ใช่แค่เอาคนไปแช่ช่องฟรีซธรรมดาธรรมดาสินะครับ แล้วอุปสรรคสำคัญจริง ๆ ที่ทำให้เรายังทำแบบในหนังไม่ได้เลย มันคืออะไรครับทำไมแค่ลดอุณหภูมิลงมากๆ มันถึงยังไม่ได้ผล
ปัญหาใหญ่ที่สุดเลยนะคะ คือเรื่องน้ำค่ะ เพราะร่างกายเราเนี่ยมีน้ำเป็นส่วนประกอบเยอะมากๆเลย พอมันเย็นจัดๆจนถึงจุดเยือกแข็งเนี่ยน้ำในเซลล์มันจะแข็งตัว ทีนี้พอมันแข็งมันกลายเป็นเกล็ดน้ำแข็งแหลมๆเล็ก ๆ เหมือนเข็มนับล้านล้านเล่มเลยค่ะ มันก็จะไปทิ่มแทงทำลายผนังเซลล์ โครงสร้างเนื้อเยื่อข้างในพังหมดเลย ลองนึกภาพตามง่ายๆ เหมือนเราเอาผลไม้ไปแช่แข็ง พอเอาออกมาให้มันละลาย มันก็จะนิ่มๆ เละๆ ไม่เหมือนเดิมใช่ไหมคะ เซลล์เราก็คล้ายๆ อย่างนั้นเลยค่ะ
โอ้โหนึกภาพออกเลยครับ
ถึงแม้ว่าตอนนี้นะคะเขาจะมีสารเคมีบางอย่าง ที่เรียกว่า cryoprotectant พอช่วยได้บ้าง คือมันช่วยลดการเกิดผลึกน้ำแข็งทำให้ของเหลวในเซลล์มันกลายเป็นคล้ายๆกับของแข็งเนื้อแก้วแทน แต่มันก็ยังไม่สมบูรณ์แบบ100%นะคะ แล้วที่สำคัญมากๆอีกอย่างคือ ต่อให้เราแช่แข็งได้โดยเซลล์ไม่เสียหายมากนัก ตอนนี้เราก็ยังไม่มีเทคโนโลยีที่จะละลายร่างกายกลับมาสู่อุณหภูมิปกติได้อย่างรวดเร็วสม่ำเสมอทั่วทั้งร่าง โดยเฉพาะสมองซึ่งมันเบาบางมาก อาจจะเสียหายได้ง่าย ๆ เลยค่ะ ตอนละลายเนี่ย
ฟังดูท้าทายมากเลยนะครับ แต่ก็น่าแปลกใจเหมือนกันนะ ที่ถึงแม้จะยังไม่มีวิธีปลุกให้ฟื้นเนี่ย ก็ยังมีบริษัทที่เขาให้บริการรับฝากร่างด้วยการแช่แข็งจริง ๆ หลังเสียชีวิตไปแล้ว เหมือนซื้อหวยรออนาคตเลยนะเนี่ย
มีค่ะ มีจริงๆ เป็นธุรกิจที่มีมานานพอสมควรเลยนะคะ ที่ดังๆ หน่อยก็อย่าง Alcor Life Extension Foundation หรือว่า Cryonics Institute ที่อเมริกาค่ะ คือพอมีคนเสียชีวิตตามกฎหมายแล้ว ทีมของเขาก็จะรีบเข้ามาจัดการเลยค่ะ ลดอุณหภูมิร่างกายลงเร็วๆ ฉีดสารป้องกันการแข็งตัวที่ว่าเมื่อกี้ แล้วก็เอาไปเก็บในถังไนโตรเจนเหลว ที่อุณหภูมิประมาณ-196 องศาเซลเซียส เขาก็จะมีให้เลือกนะคะว่าจะเก็บทั้งร่างเลย หรือบางคนก็เลือกเก็บเฉพาะส่วนศีรษะหรือสมองที่เรียกว่า neuropreservation ค่ะ
เก็บแค่สมอง เออ อันนี้ยิ่งฟังดูไซไฟเข้าไปใหญ่นะครับ ทำไมถึงเลือกแบบนั้นล่ะครับ นอกจากเรื่องค่าใช้จ่ายที่คงจะถูกลง
ใช่ค่ะ เรื่องค่าใช้จ่ายก็เป็นปัจจัยหนึ่ง เพราะว่าการเก็บรักษามันแพงมากจริง ๆ ค่ะ หลายคนนี่ต้องใช้เงินจากประกันชีวิตมาจ่ายเลยนะคะ แต่เหตุผลหลักๆ เลยมาจากความเชื่อที่ว่า ตัวตนของเรานะคะ ความทรงจำบุคลิกภาพอะไรทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ในสมอง กลุ่มคนที่เลือกแบบนี้เขาก็เลยหวังว่า ถ้าเก็บสมองเอาไว้ได้สมบูรณ์พอเนี่ย ในอนาคตที่เทคโนโลยีก้าวหน้ามากๆ มาก ๆ แล้ว อาจจะสร้างร่างกายใหม่ขึ้นมาให้สมองนี้อยู่ได้ หรืออาจจะไปไกลถึงขั้นอัปโหลดข้อมูลในสมองไปอยู่ในคอมพิวเตอร์หรือร่างหุ่นยนต์อะไรทำนองนั้นเลยค่ะ
โห ฟังเราก็ทึ่งนะครับ แต่ก็อดสงสัยไม่ได้จริง ๆ ว่า มันเป็นการเดิมพันที่ดูจะเสี่ยงมาก ๆ เลยนะ เพราะเรายังไม่มีหลักประกันอะไรเลยจริง ๆ ว่า เทคโนโลยีในอนาคตมันจะทำได้ขนาดนั้น หรือแม้แต่จะแค่ปลุกคนที่แช่แข็งไว้ให้ฟื้นขึ้นมาแบบสมบูรณ์ ไม่เสียหายเนี่ย จะทำได้จริงหรือเปล่า แล้วความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นกับเซลล์สมองระหว่างแช่ ระหว่างละลายอีกล่ะครับ มันก็เลยมีคำถามตามมาเยอะแยะเลยว่า เอ๊ะ นี่มันเป็นการขายความหวังลมๆแล้งๆ หรือเปล่า
ถูกต้องเลยค่ะ นั่นคือข้อถกเถียงใหญ่เลยตอนนี้ ยังไม่มีใครให้คำตอบสุดท้ายได้จริง ๆ ว่ามันจะเป็นไปได้จริงไหมค่ะ แต่ว่านะคะถึงแม้การแช่แข็งคนทั้งคนเพื่อรอวันฟื้นคืนชีพเนี่ยมันจะยังเป็นเรื่องของอนาคตมากๆ หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้เนี่ย แต่เทคนิคการแช่แข็งในอุณหภูมิต่ำมาก ๆ แบบ cryopreservation เนี่ย มันก็มีประโยชน์ที่เราใช้งานกันจริง ๆ อยู่แล้วนะคะ ในปัจจุบันนี้เลย อย่างเช่นการเก็บรักษาเซลล์ต้นกำเนิดหรือ stem cells การเก็บเซลล์ไข่เซลล์อสุจิ หรือว่าเนื้อเยื่อต่างๆ เพื่อเอาไว้ใช้รักษาโรค หรือสำหรับการมีบุตรในอนาคตอะไรแบบนี้ค่ะ อันนี้คือสิ่งที่ทำได้จริง มีประโยชน์จริง ๆ ชัดเจนเลยค่ะ
อืม น่าคิดตามมาก ๆ ครับ สมมุติเล่น ๆ นะครับ ว่าอีกสัก100 ปีข้างหน้า เทคโนโลยีมันไปไกลมากทำ Cold Sleep ได้สำเร็จจริง ๆ ปลุกขึ้นมาได้แบบไม่มีปัญหาอะไรเลยคำถามคือ แล้วจะมีใครอยากจะหลับข้ามเวลาไปเจอกับโลกอนาคตที่เราไม่รู้จักเลยบ้างไหมครับ มันเป็นการตัดสินใจที่ยากเหมือนกันนะ
นั่นแหละค่ะ คือคำถามสำคัญเลย มันคือการตัดสินใจครั้งใหญ่มากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดตื่นขึ้นมาแล้วเจอโลกที่ดีขึ้นกว่าเดิม ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ มันก็อาจจะฟังดูคุ้มค่า แต่ถ้าตื่นมาแล้วกลับรู้สึกโดดเดี่ยวล่ะคะ ปรับตัวเข้ากับโลกใหม่ไม่ได้ หรือโลกอนาคตที่เจอมันไม่ได้สวยงามอย่างที่เราคิดล่ะ มันเป็นการเลือกระหว่างการฝากความหวังไว้กับอนาคตที่เราก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง กับการใช้ชีวิตในปัจจุบันที่เรามีอยู่ตอนนี้ให้ดีที่สุดให้เต็มที่ที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะคะ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ให้หนูหน่อยนะ แล้วก็กดติดตามกับกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้อยู่ด้วยกันทุกคลิปเลยค่ะ